ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาพันกิ่งกันนะคะ พอดีเบียร์ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาไม่รู้ว่าจะเห็นกันชัดไหม ตอนนี้คือเราจะไม่ผูกไปที่ลำต้นเลยนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่ไม่ผูกไปที่ลำต้นเลยเหมือนคลิปก่อนๆที่เคยสอน เพราะว่าพอต้นมันโตไปสักนิดนึงอ่ะปัญหาที่ตามมาก็คือเอ่อต้นมันขอดไปกับเชือกนะคะ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการมาพันที่แขนงเอ่อก้านใบนะคะ นี่ ผูกถ้าเราไม่ผูกก็ได้ แต่ว่าพอดีเชือกตัดสั้นไปนิดนึงก็เลยทำการผูก ก็คือเราแค่พันวนนะคะ ให้เขาพออยู่อะแต่ว่า แล้วเราก็แต่ว่าถ้าเกิดลมแรงๆมากๆแล้วต้นมันยังเกาะไม่ดีอะมันก็หลุดได้แบบอันนี้ค่ะ มันหลุดก็เลยได้ได้มีโอกาสทำให้เพื่อนๆดู เราก็พันไปตามแขนงอย่างนี้เลยนะคะ แขนงกิ่ง เพื่อเป็นการยึดให้ต้นเขา อยู่แบบนี้นะคะ เวลาลมพัดแรงๆต้นที่เขาใหญ่แล้วมันจะไม่เอ็นไปเอ็นมานะคะ เจอแขนงก็เอาออก นะคะ ประมาณนี้ก็ เปลี่ยนมาพันมาผูกเชือกที่ก้านใบก้านใบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่บีบต้น บางทีเราทำงานหลายอย่าง เราอาจจะลืมมาขยายเชือกที่เราพันอยู่กับกับข้อ พอเราลืมเนี่ย เอ่อ เวลาต้นที่เขาโตขึ้นแล้วเขาขยายอ่ะ มันก็จะทำให้เหมือนกับเวลาที่ ที่เราอะไรนะ เหมือนกับนึกออกไหมว่ามันจะเป็นคอขอดอะค่ะ ต้นมันจะเป็นคอขอดแบบนั้น ก็เลย ก็เลยเปลี่ยนนะคะ แค่นี้เอง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ